สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ เป็นยังไงกันบ้างพายุเข้า ที่สวนผมก็ตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะครับปล่อยๆลงมาตกไม่แรงนะครับ วันนี้ผม ทำการฉีด trichoderma นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ฉีด trichoderma ว่าที่สวนผมฉีดยังไงนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องฉีดกับ trichoderma ก่อนนะครับ เครื่องเมื่อกี้เป็นเครื่องปั๊ม3สูบนะครับผมซื้อมาในราคา 3,000 กว่าบาทนะครับทั้งเครื่องทั้งปั๊มสายเนี่ย100 เมตรสายนี้ราคาพันกว่าบาท 1,200 นะครับ สำหรับประโยชน์ของ trichoderma นะครับเขาจะช่วยป้องกันเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อราพวกเชื้อราพวกรากเน่าโคนเน่านะครับพวกไฟท๊อปเทอร์ร่า trichoderma ก็สามารถป้องกันได้นะครับ ส่วนวิธีการฉีดนะครับที่สวนจะทำการฉีดลงดินเลยนะครับผมฉีดลงดินยัดเข้าโคนต้น นี่ครับฉีดอย่างนี้เลย อันนี้ก็ทำการแต่งกิ่งไปเรียบร้อยนะครับสังเกตว่าใบค่อนข้างที่จะบางเยอะ นะครับแต่งออกไปเยอะมาก นะครับแต่ง ออกเยอะจริงๆรอบนี้เพราะว่าป้องกันหนาวนะครับ แต่งรอหนาว ทำให้ต้นเขาโล่งนะครับ สังเกตว่าใบชุดนี้ก็เริ่มจะแก่แล้วนะครับเริ่มจะแก่แล้วผมว่าจะทำใบอีกชุดหนึ่งไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับผมก็รอเวลาอยู่รอเวลาที่ เหมาะสมนะครับ อยากได้เหมือนกันอีกใบหนึ่ง ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ติด แป๊บหนึ่งนะ สายติด ส่วน trichoderma นะครับที่ผมใช้เป็น trichoderma ที่ผมซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็ ผสมกับ กากน้ำตาลนะครับ ผสมกากน้ำตาล เพราะว่าเราต้องป้องกันไว้เดี๋ยว ช่วงจะเข้าหนาวเนี่ยหรือว่าช่วง เปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูจะเป็นช่วงที่ทุเรียนของเราเนี่ยอ่อนแอ นะครับอ่อนแอเมื่ออ่อนแอแล้วไฟทอปธอร่านะครับจะเข้าทำลายได้ง่ายมาก นะครับไอเชื้อไฟทอปธอร่าจะเข้าทำลายได้ง่ายมากเลย เราก็ต้องป้องกันไว้นะครับป้องกันดีกว่ารักษานะครับรักษานี่ ค่อนข้างที่จะยุ่งยาก เพราะว่าที่สวนผมเคยเจออยู่ปีหนึ่งปีนั้น ท็อปลงเยอะมากนะครับ เกือบ 50% นะครับโดนท็อปกินลำต้น แทบจะ ครึ่งๆก็ว่าได้นะครับปีนั้น ซึ่งผมได้เข็ดหลาบเรียบร้อยแล้วไม่ปล่อยเลยนะครับเห็นต้นสวยๆดีๆคิดว่า เชื้อราจะไม่ลงคิดว่าท็อปจะไม่ลงแล้วผมก็เลยปล่อย นะครับปล่อยปะละเลยคิดว่าต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาแล้วที่ไหนได้นะครับ เรียบร้อยนะครับปีนั้นเดี๋ยวมีให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแผล อาการ ท็อปกิน นี่ครับ รักษาทันนะครับไม่งั้นก็น่าจะไปทั้งต้น กิ่งผมก็น่าจะได้ซอยออกอีกเยอะอยู่นะครับผม แต่ปีนี้น่าจะไม่ทันแล้วนะครับผมน่าจะรอซอยปีหน้านะครับ ปีหน้าค่อยซอยออกอีก ต้นไหนที่ท็อปกินนะครับนี่ อาการก็อย่างนี้ครับผมไม่โตนะครับ3 ปีพร้อมเพื่อนนะครับต้นนี้ นะครับ คือมันฟื้นตัวค่อนข้างยากไม่เหมือนต้นเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้คือ ต้นเขาใหญ่แล้วนะครับคือระบบรากเขาหากินเก่งแล้ว ระบบรากไปได้ไกลซ่อมแซมตัวเองได้เร็วนะครับส่วนต้นนี้มัน อายุเท่ากันแต่ว่าการเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับ ฉีดยามานี่เลยเสีย นี่นะครับ เป็นการแต่งซอยกิ่งนะครับซอยกิ่งให้บางสังเกตดูกิ่งผมเยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยมีขนาดกิ่งที่ใหญ่ เพราะว่า ผมมีปัญหากับคุณแม่นะครับมีปัญหากับคุณแม่อยู่ เรื่องการแต่งกิ่งคือคุณแม่ไม่อยากให้แต่งแต่ผมเนี่ยก็แอบมาแต่ง นะครับแอบมาตัดออก ครับคุณแม่นี่ก็ คนหัวโบราณนะครับผมไม่เข้าใจ การทำสวนทฤษฎีใหม่นะครับไม่เข้าใจว่า แกคิดว่าแต่งกิ่งออกไปแล้วเดี๋ยวต้นมันจะโทรมอะไรประมาณนี้ครับ แกก็เลยพยายามไม่ให้ผมแต่งนะครับผมก็เลย อาศัยช่วงที่จังหวะดีๆแอบแต่งเอานะครับ ในช่วงที่แต่งกิ่งเนี่ยจะไม่ให้คุณแม่มาสวนเลยนะครับไม่ให้มาเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมโดนด่า เดี๋ยวผมพาไปดูต้นหนึ่งที่ผมทำการฟื้นต้นไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนิดนึง คลิปนี้นะครับใครที่ยังดูมาถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกนิดนึงนะครับผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะฝากสำหรับทุเรียนใครที่นั่งไม่ยอมโตนะครับ นี่ผมทำการทดลองเรียบร้อยนะครับ อาจจะเป็น อย่างที่ผมทดลองก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับเดี๋ยวท่านก็ตัดสินใจเอานะครับผม นี่ครับ ต้นนี้อายุ3ปีนะครับ3ปีจริงๆ3ปีโตไม่ทันเพื่อนนะครับนี่คือ ต้น3ปีได้ดูเพื่อนเขานะครับต้นข้างๆกัน นะครับ มันนั่งมา3ปีนะครับ และ ปีนี้ ผมทำการ พิสูจน์นะครับก็คือทำการแก้ไขโดยการพรวนดิน นี่ครับ พรวนดินรอบโคนต้นนะครับ พรวนยังไงคือเอาจอบสับเลยครับผมสับพรวนเลยพรวนแบบลึกมาก นะครับ พรวนแบบลึกมากพรวนรอบโคนต้นนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยธรรมดา ผลปรากฏว่าแทงยอด นะครับ นี่ เห็นไหมครับ แทงยอดขึ้นใหม่ โดยที่การดูแลรักษาเหมือนกันทุกต้นนะครับเพียงแต่ต้นนี้มันไม่ยอมโตและผมทำการพรวนดินให้ใหม่ นะครับทำการพรวนดินให้ใหม่ผลที่ได้ออกมานะครับนี่แตกยอดหมดเลย ผมก็เลยทำการต้นไหนที่ไม่สวยนะครับต้นไหนที่ไม่สวยผมทำการพรวนดินให้ทั้งหมด นะครับพรวนดินให้ทั้งหมดเนี่ยพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ท่านใดที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ได้นะครับผมการพรวนดินทุเรียน เนี่ยครับ คือสังเกตดูเห็นรอยผมพรวนดินไหมครับนี่ รอบต้นเลยคือสับรอบๆเลยนะครับผมพรวนดินลงไป มันน่าจะโดนระบบรากเขาแหละโดนแน่ๆ 100% นะครับโดนแน่ๆแต่เขาจะทำการ ซ่อมแซมระบบรากเขาใหม่หรือว่าเดินรากใหม่นี่ครับดูยอด ทุกต้นเลยนะครับ ทั้งที่เมื่อก่อน มันไม่แทงยอดแบบนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้พรวนดิน เนี่ยครับ ดูยอดเขาแทงออกมา นะครับ มันจะตายแล้วแหละผมคิดว่ามันไม่รอดหรอกมันไม่ตายไม่โตจนผมได้เอาต้นใหม่มาปลูกเสริมนะครับ นี่ นะครับแต่ผมก็ยังพรวนดินไม่เสร็จนะครับเหลือต้นนี้ ต้นนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับดินแล้วแหละเพราะว่ามันอยู่ ชิดกับต้นไม้ใหญ่นะครับผมจะได้เอาต้นไม้ใหญ่ออก เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ครับต้นนี้ก็ทำการพรวนดินเหมือนกันนะครับผม พรวนดินใส่ปุ๋ยธรรมดา ทั้งที่ไม่เคยโต และคิดว่าจะไม่โตด้วยซ้ำ นะครับผลปรากฏว่าพรวนดินเสร็จ นะครับยอดพุ่ง ไอ้ตัวนี้ใครจะเอาไปทำก็ได้นะครับผม ถามว่าผมแนะนำไหม ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านนะครับว่าอาจจะเชื่อผมดีหรือไม่นะครับแต่ผมทำอย่างนี้จริงๆ และ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับผมไม่ได้ทำการพรวนดินและเขาไม่โตนั่งอยู่กับที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมทีนี้พอมาปีนี้ผมก็เลยทำการคิดว่ายังไงมันก็ไม่รอดแล้วแหละก็เลยจัดการพรวนดินเขาซะ พรวนแบบโหดนะครับแบบสับโหดมากสับลึกๆๆลงไปเลย นะครับผลปรากฏว่ามันแทงยอดขึ้นใหม่ ก็แปลกดีครับ <laughs> หลายท่านคิดว่าการพรวนดินทุเรียน พรวนไม่ได้ ครับแต่ที่สวนผมก็ยังใช้เทคนิคการพรวนดินอยู่อย่างพวกนี้ก็เหมือนกันครับผม พรวนดินเหมือนกันนี่ครับสังเกตดู นี่ผมสับดินหมดเลยนะครับผม นี่ดินยังเป็นก้อนอยู่เลยนะครับ นี่ และมันก็แทงยอดอย่างนี้ นะครับทั้งที่ต้นไม่น่าโตแล้ว มีหลายต้นมากที่ผมทำอย่างนี้นะครับ ที่มันไม่ที่คิดว่ามันไม่โตแล้วผมก็ทำการพรวนดินให้ แม้แต่ต้นที่จะตายนะครับ <laughs> ต้นนี้ ผมเคยลงคลิปไว้แล้วคลิปเนี้ย ไอ้ต้นเนี้ยนะครับผมเคยลงคลิปไว้แล้ว นี่ครับ พอพรวนดินเสร็จ ยอดแทงครับผม นี่เห็นไหมครับยอดเล็กๆแทงออกมา ทั้งที่ไม่น่ารอดแล้วแหละต้นเนี้ย นี่ครับอย่างต้นพวกนี้ก็เช่นกันนะครับผมทำการสับที่โคนหมดเลยนะครับนี่พรวนดินสังเกตดูนะครับเห็นดินยังเป็นก้อนอยู่เลยนะครับ นี่ ดินยังเป็นก้อนอยู่เลย โอ้มาแล้วมาแล้ว ครับยอดเขาก็พุ่งขึ้น ครับท่านใดที่กำลังรอคลิปทำใบนะครับทำใบอยู่อดใจรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมหาเวลานะครับ ประจวบเหมาะดีๆนะครับผม เอาเป็นเวลาได้นั่งคุยกันยาวๆนะครับนั่งคุยกันยาวๆเดี๋ยวผมจะทำคลิป ทำใบให้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับยังงงๆอยู่เกี่ยวกับคำว่าการทำใบทุเรียนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะมากระจ่างตัวนี้เอาแบบละเอียดเลยนะครับผมโดยใช้เทคนิคที่ผมทำอยู่ที่สวน นะครับนี่ใบก็เพิ่งโดนพายุไปนะครับเมื่อคืนนี้ บิดผิดรูปหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเพลี้ยนะครับเพลี้ยสำคัญมากตอนนี้เริ่มลงสวนผมแล้วนะครับให้เห็น เดี๋ยวจะได้ทำการ กำจัดด้วยนะครับผม สำหรับเพลี้ยผมไม่ห่วงครับผมไม่ห่วงเพราะว่า มัน คือเราเห็นอาการและเรารู้วิธีรักษา นะครับมันไม่น่าห่วงเท่ากับที่เราไม่เห็นอาการและไม่รู้วิธีรักษาทั้งที่เขาป่วยอยู่ นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป ให้ออกมาให้ได้รับชมอีกนะครับผมท่านใดที่ สนใจฮอร์โมนนะครับผม อยากได้สูตรหรืออยากให้ผมผสมให้หลังไมค์ครับผม ไม่เป็นไรตรงนี้ผมไม่กักนะครับผมบอกให้หมด เพียงแต่ว่าผมไม่สามารถเอ่ยชื่อผลิตภัณฑ์ได้นะครับผม โอเคตรงนี้ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับถ้าเกิดคอมเมนต์ถามเรื่องชื่อผลิตภัณฑ์ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ ถ้าเกิดคุยกันหลังไมค์โอเคครับผมสามารถแนะนำได้ นะครับโดยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมให้ข้อมูลไปนะครับ เป็นเพียงวิธีการที่ผมทำอยู่ที่สวน ของผมเท่านั้นนะครับ ย้ำทำอยู่ที่สวนของผมเท่านั้นส่วนท่านใดที่จะเอาวิธีการของผมไปใช้ต้องดูภูมิอากาศนะครับดูปริมาณของฝน ดู สภาพของดิน นะครับ ต้องดูตรงนี้ดีๆนะครับ อย่าทำตามผมไปซะทุกเรื่องนะครับบางเรื่อง ทำแบบผมแล้วมันอาจจะไม่ดีในพื้นที่ของท่าน นะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ